บอกได้เลย Regent Home Car ไม่ได้ขายถูกที่สุดในตลาด เพราะเราเน้นคุณภาพจริงๆ
อืม
คุณภาพที่เรา deliver ให้ลูกค้า
ค่ะ
มันมากกว่าตลาดเยอะ ผมเชื่อว่าซูเปอร์แมนไม่มีจริง ในยุคปัจจุบันต้องเป็นซูเปอร์ทีม
ค่ะ อืม สวัสดีค่ะ วันนี้ Kaidee Auto นะคะ ในช่วงดูรถดีดีลเลอร์คาร์ค่ะ จะพาคุณผู้ชมนะคะ ไปตามหาเต็นท์รถชื่อดัง ที่เรียกได้ว่าเป็นไอเทมลับในย่านราชพฤกษ์กันนะคะ ซึ่งที่นี่ค่ะเขาบอกว่าตั้งอยู่ในซอยนิดเดียว เดี๋ยวเราตามไปดูกันเลยดีกว่าค่ะ ค่ะ และตอนนี้นะคะ เราก็อยู่กับผู้บริหารของ Regent Home Car เป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผม ครับผมราชันบัณฑิตานุกุลนะครับ เป็นรองกรรมการผู้จัดการบริษัท Regent Home Car เปี่ยมด้วยคุณภาพมากด้วยบริการ เรารับซื้อขายแลกเปลี่ยนรถยนต์มือสองครบวงจร
ก่อนที่จะทำธุรกิจนี้คุณราชันทำธุรกิจอย่างอื่นมาก่อนไหมคะ
ไม่ครับ หลังจากจบมหาลัยก็มาช่วยคุณพ่อ เป็นเป็นธุรกิจที่บ้านอยู่แล้ว
อ่า
เราเริ่มด้วยการจอดรถประมาณ สามถึงห้า คัน
ค่ะ
ลงทุนไม่เกิน ห้า ล้าน ปัจจุบันเราโตโตจากตรงนั้นมาประมาณ สิบ กว่าเท่าแล้วครับ คุณภาพที่เรา deliver ให้ลูกค้า
ค่ะ
มันมากกว่าตลาดเยอะ
ตัวชื่อเองอะค่ะ คุณราชันมีที่ไปที่มายังไงคะ
Regent แปลว่าหรูหราครับ
ค่ะ
ก็เราตั้งคอนเซปต์ว่ารถมือสองแนวหรูหรา
ค่ะ
คุณภาพเยี่ยมเกรด A แล้วก็บริการที่ดีเลิศระดับ
ค่ะ
วี ไอ พี
คุณราชันคะที่นี่เปิดมากี่ปีแล้วคะ
ที่นี่เปิดมา สอง ปีกว่าแล้วครับ
แล้วก่อนหน้านี้เราย้ายมาจากที่ไหนยังไงคะ
เมื่อก่อนผมอยู่ลาดพร้าวซอย ยี่สิบสอง ติด เอ็ม อาร์ ที สถานีลาดพร้าวประตูสอง
อืมเรียกว่าเป็นทำเลทองเลย แล้วเหตุผลอะไรที่ทำให้เราย้ายมาที่นี่คะ
ตอนที่ผมอยู่ที่นั่น Walk in แทบจะไม่เหลือ
ค่ะ
ไม่ค่อยมีลูกค้าเดินเข้ามา จะมีแต่ลูกค้าสอบถามทางออนไลน์โทรเข้ามารถคันนี้อยู่ไหม
ค่ะ อา
เห็นในขายดี เห็นใน Facebook ใน YouTube
ค่ะ
หลากหลาย แล้วท่านถามเข้ามาเสร็จแล้วก็ค่อยค่อยเข้ามาซื้อขายกันจริง
อืม มีคอนเซปต์หรือมีอะไรในการทำที่นี่มาไหมคะ
ก็คือเคยไปดูงานที่มาเลเซีย สิงคโปร์ไปดูเต็นท์รถที่นั่น
ค่ะ ค่ะ
จะแตกต่างจากประเทศไทยสิ้นเชิง
ค่ะ
โดยสิ้นเชิงแล้วเราก็มาประยุกต์ใช้ก็คือที่นั่นส่วนใหญ่เต็นท์รถจะไม่ได้อยู่ริมถนน ก็จะอยู่ตามตอกซอย บรรยากาศก็จะไม่ได้เหมือน Regent Home Car เราเน้นบรรยากาศให้เหมือนบ้าน
ค่ะ
ให้เหมือน Home Office ปลอดโปร่งพื้นที่ถ่ายเท เหมาะกับเวลานี้ซึ่งเป็นยุคโควิด
ค่ะ แล้วด้วยความที่เราเป็น stand alone แบบเนี้ยค่ะ คุณราชันมีความกังวลไหมคะว่าเราต้องทำการตลาดยังไงที่จะดึงให้คนเข้ามาถึงที่นี่อะค่ะ
ไม่ครับ เพราะว่าเรามีพื้นฐานตั้งแต่ตอนอยู่ลาดพร้าวมาอยู่แล้ว
ค่ะ อืมค่ะ
ว่า online marketing ต้องทำยังไง เรามีบุคลากรที่ค่อนข้างมืออาชีพ
ค่ะ
เราก็พยายามพัฒนาเรียนรู้หาเครื่องไม้เครื่องมือมากขึ้นเรื่อยๆ อันนี้เป็นจุดที่ว่า Regent Home Car ค่อนข้างแข็ง มีเว็บส่วนตัวด้วย
อืม
แค่พิมพ์ Regent Home Car ใน Google
ค่ะ
Location ก็ขึ้น คุณปักหมุดนิดเดียวแม่นยำค่อนข้างมาก
อืม อืม
แล้วอย่างอื่นก็คือจะจะเป็นเรื่องคลิปวิดีโอ จะเป็นเรื่อง
ค่ะ
inspection เรื่องรีวิวลูกค้า ทุกอย่างอยู่ออนไลน์หมด ลูกค้าสามารถตัดสินใจดูสินค้าดูบริการ
อืม ค่ะ
ดูรีวิวก่อนที่จะตัดสินใจมาที่ Regent Home Car ได้
รถทุกคันที่เข้ามาอยู่ในโชว์รูมนะคะ คุณราชันคัดเลือกด้วยตัวเอง
คัดเลือกด้วยตัวเองคุณคุณพ่อจะเป็นฝ่ายฝ่ายจัดซื้อ
ทั้งหมดเลย ค่ะ
ท่านจะดูเอง แล้วก็เราก็จะมีพนักงานเจ้าหน้าที่ที่ไปดูรถโดยตรง
อืม
ดูเสร็จแล้วเราก็จะเช็คเรื่องเอกสาร เช็คที่มาที่ไปให้ชัดเจนก่อนที่จะนำเข้ามา
อืม นอกจากนี้คุณราชันได้ปลูกฝังหรืออบรมพนักงานยังไงบ้างคะในเรื่องของการดูแลลูกค้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ผมบอกให้พนักงานผมอะ
ค่ะ
ต้องใจรักบริการ
อา
ดูแลลูกค้าเหมือนคนในครอบครัว ให้เหมือนญาติมิตรสหาย
ค่ะ
เราก็เลยได้ผลลัพธ์ตรงนั้นค่อนข้างดี ลูกค้าต่อเนื่อง ลูกค้ากลับมาซื้อใหม่ แนะนำญาติพี่น้องมา
อืม
แนะนำเพื่อนมา
คุณราชันคะระหว่างลูกค้าเก่ากับลูกค้าใหม่เนี่ยความยากง่ายของการปิดการขายเนี่ยเยอะไหมคะ
ไม่เยอะ แต่ว่าลูกค้าเก่าจะปิดง่ายกว่า
ค่ะ ค่ะ
ตรงที่ว่าลูกค้าเก่าเสมือนครอบครัวเราไปแล้ว
อืม ค่ะ
ไว้วางใจในในสินค้าเราในบริการเรา ยังนึกถึง Regent Home Car เสมอ
ค่ะ
เวลาจะแนะนำญาติพี่น้องจะแนะนำมิตรสหายเขาจะคิดถึง
ค่ะ
Regent Home Car ตลอด
อืม
ผมเคยมีลูกค้าท่านหนึ่งซื้อกับผมไปเบ็ดเสร็จประมาณเกือบเจ็ดคัน
ค่ะ โอ้โฮ
ในรอบประมาณ เจ็ดแปด ปีนี่ครับ บอกได้เลย Regent Home Car ไม่ได้ขายถูกที่สุดในตลาด เพราะเราเน้นคุณภาพจริงๆ
อืม
ของดีคุณภาพสูงในราคาต่ำแทบจะไม่มี
ค่ะ
นะครับ แต่เราเหมาะสมกับคุณภาพเราแน่นอน อันนี้เรายืนยันส่วนตัวผมเองค่อนข้างใจดีคืออะไรที่เราพออนุโลมให้ลูกค้าได้
อืม ค่ะ ค่ะ
ลูกค้าขออะไรเรายืดหยุ่นทุกจุด
ทีนี้อยากจะให้ฝากทิ้งท้ายหรือฝากโปรโมชันของที่นี่กับทางเรานิดหนึ่งค่ะ
ส่งฟรีทั่วไทยจอง สามพัน ลด สามหมื่น เอาไปเป็นค่าใช้จ่ายทางจะเป็นค่าจัดค่าโอนอะไรได้หมด เป็นไปช่วยค่าประกันคุณได้นะครับผมถ้ามาช่วงเทศกาลก็มีโปรอีกมากมาย
ค่ะ
อันนั้นจะอยู่ในสื่อออนไลน์
ฝากนิดนึงค่ะว่าทำเลที่ตั้งของโชว์รูมอยู่ตรงไหน
ได้ครับ เราอยู่ติดกับถนนราชพฤกษ์นะครับ แต่ว่าเข้ามาในซอยปากน้ำกระโจมทอง ซอย สิบห้า ห่างจากถนนราชพฤกษ์ประมาณ สี่ร้อย เมตร เป็นราชพฤกษ์ขาออก
ช่องทางออนไลน์มี Facebook หรือว่ามี ไลน์ อะไรไหม
ครบวงจรเลยครับ Google Facebook YouTube Instagram ขายดี
ค่ะ
ตลาดรถเรามีครบทุกสื่อเลยครับผม
ค่ะ และสำหรับวันนี้นะคะ ด้าก็ขอบคุณคุณราชันนะคะ แล้วก็ Regent Home Car เป็นอย่างมากเลยค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ